เช้าวันศุกร์ที่ 13 ครับ กันยายนครับ ขบวน 551 ครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟคลองไผ่ครับ เวลา 7:53 นาทีครับ หัวที่ใช้ครับ GA 4546 ครับ เวลา 8:20 นาทีครับ รถไฟขบวน 552 ครับกำลังจะผ่านสถานีคลองไผ่ครับ วันนี้ได้ QSY มาด้วย ช่างเครื่องครับกำลังจะคว้าห่วงทางสะดวกครับ หัวรถจักรที่ใช้ครับเป็น QSY 5221 ครับ คว้าห่วงไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยาวมากครับ แต่ก็บรรทุกเต็มๆครับ วิ่งไปนิ่มๆเนิบๆครับ